วิธีเปิดการมองเห็นจากเฟซบุ๊ก จริงหรือที่เฟซบุ๊กปิดกั้นการมองเห็น ไม่ว่าจะจริงหรือไม่ นี่คืออีกวิธีที่ใช้แก้ไข เพื่อนๆต้องรวมทีมกันทำภารกิจนี้ครับ การเตรียมการ นัดแนะกับเพื่อนอย่างน้อย สิบห้า คนว่าจะร่วมกันทำกิจกรรมนี้ และทุกคนเป็นเพื่อนซึ่งกันและกัน ในแต่ละวันที่ทำกิจกรรมนี้ทำดังนี้ ผู้โพสต์ หนึ่ง โพสต์รีวิวผลการใช้สินค้า ไม่ใช่โพสต์ขาย และผู้คอมเมนต์ก็ สอง กดรักเลย หัวใจสีแดงที่โพสต์ สาม คอมเมนต์เกินสี่คำ สี่ ผู้โพสต์กดรักเลย หัวใจสีแดงที่คอมเมนต์ ห้า ผู้โพสต์มาโพสต์ตอบที่คอมเมนต์ ครบ ห้า อย่างถือเป็นหนึ่งรอบ ทำครบ สิบ รอบใน หกสิบ นาที Facebook จะเปิดการมองเห็นให้เพื่อนของคนโพสต์ เมื่อเปิดการมองเห็นแล้ว เราต้องใช้ประโยชน์จากการโพสต์ ท่านจะต้องโพสต์อีก สาม โพสต์เพื่อขยายธุรกิจ โดยที่ สาม โพสต์นั้น แต่ละโพสต์ห่างกันประมาณ สอง วัน ดังนี้ โพสต์หนึ่ง ใจความว่าได้พบกับสินค้าของคุณ จากการแนะนำของเพื่อนคนหนึ่ง มีคุณสมบัติและคุณประโยชน์ดังนี้ สนใจข้อมูลเพิ่มเติมทัก Inbox โพสต์สอง ใจความว่าได้ใช้สินค้าแล้วเกิดผลลัพธ์ดังนี้ และกำลังจะสั่งซื้ออีก หากใครต้องการทักที่ Inbox หรือ ไลน์ ภายใน สิบแปด นาฬิกาวันนี้ โพสต์สาม ใจความว่าขอบคุณเพื่อนๆที่สั่งซื้อสินค้ามาอย่างล้นหลาม นอกจากใช้สินค้าแล้ว ยังสามารถทำธุรกิจได้ด้วย หากสนใจทัก Inbox ระยะเวลาที่โพสต์ แต่ละโพสต์ห่างกัน สอง วัน เมื่อครบ สาม โพสต์แล้ว เริ่มต้นโพสต์โพสต์ที่หนึ่งใหม่ สำหรับโพสต์เปิดการมองเห็น ควรทำทุกวัน โปรดดูตัวอย่าง สาม โพสต์ที่ข้างใต้วิดีโอนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ